สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด อันนี้มหกรรมนะครับ มหกรรมงานคาราบาวแดง นี่บุกถิ่นประโคนชัยบุรีรัมย์ ถือว่าอลังการงานสร้างนะพี่น้องนะ อันนี้คันนี้ก็ SK 140 นี่เป็นค่ายของเสี่ยตินเขา นี่มาแล้วครับ มาแล้ว เสี่ยติน บุกงานคาราบาว คาราเบล โอ้ ไม่ใช่คาราบาว นี่รอนะครับ รอ ทีมงานเสี่ยตินมีรถมาห้าคันนะครับ รถดำห้าคัน ส่วนทีมงานเรานะครับ นั่น 130 โคมัตสุ 130 มีทีมงานรถดำอยู่ประมาณเจ็ดคัน ก็ยังรอเหมือนเดิมนะพี่น้องนะ นี่ส่วน 200 น่าจะมีอยู่ประมาณสองถึงสามคันนี่ โอ้โห เหงาเลย เหงาเลยพี่น้องเอ๋ย แหม รถใหญ่ รถดำน้อย ทางนู้นหมอบแล้วครับ กินข้าว กินข้าว โอ้โห ตรงเวลาเหลือเกิน แหม กลัวเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่า เอา ส่วนนี้ใครหนอ โอ้ อะไรนี่ นมเย็น นมเย็น นี่ขับโดยแม่ญิง แม่ญิง แหม สเต็ปดีเหมือนกันนะครับนี่ ฝีมือใช้ได้ นี่ผู้ชายอายเลยนะครับนี่ ทำงาน นี่ สมัยทุกวันนี้ไม่เลือกหญิงหรือชายนะครับ เท่าเทียมกันหมดแล้ว นี่ ถือว่าเก่งนะครับ สามารถที่จะมาทำงานในจุดตรงนี้ได้ เอา มาดู 140 ของเสี่ยตินเขาหน่อย สุดจัดเลยนะพี่น้องนะ นี่ โกเบมีอยู่สามคัน โคมัตสุมีอยู่สอง ส่วนแคทเนี่ยบินเดี่ยวเลยนะพี่น้องนะ โอ้ โกเบนู่นมีอยู่มุมนู่นน่ะคันหนึ่ง โอ้ เอาเปรียบเขาแล้วนู่น เจ้านู่นนะ ไปเปิดล่างก่อนเขาเลย แหม กินใกล้ๆ เลย เอา มาดูครับ 140 ขับโดยจารย์ชู ส่วน 130 เรานั้นขับโดยจารย์คริส โอ้ ศิษย์อาจารย์หลอน เสี่ยตินบอกว่าจับฉลากผิดแล้วหัวหน้า ก็บอกว่าเจอดินน้ำออก น้ำออก แล้วก็เป็นดิน เขาเรียกดินเหนียว แบบว่าติดกระบะดีนะครับ ดินแบบนี้ถ้าเปียกแล้วติดกระบะดีเหลือเกิน ไปเรื่อยๆครับ จารชูนี่ไม่เร่งไม่รีบ ใส่ดินสวยๆ นะครับ นี่ เอาไป เอา ดับ สภาพก็ยังใหม่ๆ อยู่นะครับ นี่ 140 เป็นรถยอดฮิตติดตลาด นี่ถ้าพูดถึงก็นี่ เป็นรถที่ยอดฮิตจริงๆ ในช่วงเวลานี้ นี่โรลเลอร์หกตัว แคเรียร์สองตัว ระบายความร้อนด้วยน้ำ เย้ ชาติเจริญทรัพย์ เขาว่างั้นนะ นี่พี่ชาติก็มาด้อมๆ มองๆ อยู่ทุกวันนะครับ นี่ตรงนี้ แต่วันนี้ไม่เห็นนะครับพี่ชาตินี่ ไปทางไหนนอพี่ชาติ โอ้ รถห้าง รถห้างอีซูซุ นี่ออกมาลุยงานนี้โดยเฉพาะ ส่วน 140 โน่นนะครับ ที่ยืนอยู่ตรงกลางนั่นนะ นี่ออกใหม่ป้ายแดงเลยนะพี่น้องนะ โอ้ สุดจัด สภาพสวยๆ นะครับ เจ้า 140 นี่ก็ถือว่ารถยอดฮิตติดตลาด เป็นรถที่มีความคล่องแคล่ว และก็เหมาะกับหน้างานทุกชนิด ไม่ว่าจะงานขุดหนอง ขุดชลประทาน หรือว่าจะเป็นงานเหมา หรือว่าจะเป็นงานวิ่งดินนะครับ ตามหมู่บ้าน นี่ 140 ก็ถือว่าเป็นรถที่สมรรถนะที่ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ นี่การเคลื่อนย้ายก็ถือว่าเคลื่อนย้ายง่ายนะครับ ง่ายกว่า 200 แมคโคร 200 นี่ก็ถือว่าเป็นรถที่ ถ้าพูดถึงนะครับ เทรลเลอร์นี่ก็ต้องมาตรฐานนะครับ ต้องย้ายนี่ก็ โอ้โห เสี่ยงกับนะฮะ น้ำหนักเกิน ส่วนรุ่น 140 130 นี่ไม่ต้องกลัวน้ำหนักเกินนะครับ มันจะพอดีเป๊ะ เคลื่อนย้ายง่าย แต่ถ้า 200 เมื่อไหร่แล้วก็มีหนาวนะครับ เวลา โอ้ เฮ้ย ไอ้ต้มหมอความ โดนเชือกเขาแล้วนู่นไหนนู่นนะ ไม่รู้ดอกนู่นนะ นู่น ขาดแล้วมั้ง ขาดแล้ว โอ้ หัวหน้าต้ม โดนเชือกแนวเขาขาดแล้วพี่น้อง ยังไม่รู้ตัวอีกนะ โอ้ ตรงเวลาเป๊ะเลยครับนี่ ทีมงานโทรหนึ่งนี่ ถ้าทำงานตรงเวลาเป๊ะอย่างนี้ก็เที่ยวน่าจะไม่ได้ถึง 25 แน่นอน ดูทรงไปแล้วน่าจะไม่ถึง 25 เพราะว่า ต้องทำเวลานะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่โรงครัวเขาหน่อยสิ แหม จอดเร็วแท้ เอานี่เราดูนะครับนี่ หน้างานนะครับ งานคาราบาว นี่ก็ขยับมาชั้นหนึ่งได้ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ นี่ยังไม่ถึงครึ่งทาง ที่ประมาณ 20 กว่าไร่ นี่ก็เดินทางมานี่นะครับ โล่งๆ แน่นๆ นะครับ นี่เริ่มจะเบาบางแล้วนะครับ รถเริ่มที่จะจอดกินข้าวกันแล้ว เอา นี่หัวหน้าเขาสั่งการแล้ว นี่ครับ ทีมงานของเสี่ยติน ห้วยต้มหมอความเป็นไรแล้วนู่นน่ะ ไอ้ยิง เดี๋ยวมาดูว่าเขาได้อะไรกิน ดับเลย ดับเครื่องเลยหัวหน้า
ได้ร่มอยู่
เออ
ไปแล้วเข้า
นะ จารย์ชู จารย์ชูไม่ลงบ่
จารย์ชูให้ข้าวกล่องแล้ว
อ๋อ
ตักกินเลย ใครมาก็กินก่อนเลย
เออ ไม่ต้อง
มัวแต่รอไอ้นู่นรอไอ้นี่
เออ ไม่ต้องไหว้ครู
ไม่ได้การในงานหรอก ใช่ไหม
ได้คนละกี่เที่ยวแล้ว ถึง 25 ไหม กะดู 25 ไหมวันเนี้ย
11 12 เที่ยว
11 12 จากนี้ไปถึงเย็นอีกก็น่าจะได้ละ 25
กินข้าว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ข้าวเลยครับมา กินข้าว
เอาเลยเอาเลย พ่อครัวเองวันนี้ไม่มาเลย
มีแต่อาหารเต้า
สงสัย ข้าวเที่ยงไม่ต้องกินแล้ววันนี้
เอา มาให้ลูกน้องกินข้าวได้ไงอ่ะ
ฮะ
มาถ่ายผม
ให้ข้าวกล่องแล้ว ใครหิวจอดกินตามร้านเลยวันนี้ เพราะว่าพ่อครัวไม่อยู่
หัว ถุงละ100ไหม
ถุงละ100ซื้อที่ไหน
คุณไง
ไอ้ตรงไฟแดงวะ
ไอ้ข้างทางน่ะ
นั่นแหละข้างทางไอ้ไฟแดงอย่างนู้นอ่ะ มาจากบุรีรัมย์อ่ะ
ไอ้แถวๆก่อนถึงธกสอ่ะ ซ้ายมือ นี่ผักอะไรผักหมูอ่ะ ผัดเผ็ดหมู ไม่ได้อุ่น
ไหนย่างยังหมูย่างยัง ไม่มีเวลาได้ย่างหรอกดูแนว
ผมเย็น
แต่ทอดคนกินหมดแล้วนะ
ทอดดึกนะหลังทำกินทอด มันอะไรก็ปิ้ง อะไร มียาแก่
เออบ้านบัตรรถติดมือเอ้ยใช่ไหมนู่น
ฮะ
นี่
แก้วครั้งเดียวครับ
นี่
นี่มาแล้วลั่นตึ้มมาแล้ว
โอ้ หักได้ไง
นี่ ต้องหมกความ
ดินมันติดฝาท้าย ดินมันติดฝาท้ายแล้วใส่ดินมันลั่น
ทำไงนี่
เชือกออก
จะไปเชื่อมทำไมเนี่ยอะไรเขาขายตรงนี้เอง
เปลี่ยนเลยมั้ง
เป็นอะไรก็ได้ผมก่อน อันพังทางนู้นก็ฮะแต่แบบ
เชื่อมอะไร เชื่อมอะไร
ให้ลูกพี่ไปซื้อให้แป๊บนึงหน่อยตรงนี้นะ เนี่ยขายตรงนี้เอง
ตรงไหน
ตรงยูเทิร์นไหนเลยตำรวจตั้งด่านหน่อยนึงนะ
ร้านมาเสิร์ฟอ่ะ
บอ ร้านขายกระบะพวกอะไรรถอย่างเงี้ย เออ นี่ ขายมีหมดแหละ อุปกรณ์พวกรถดำอ่ะมีทุกชุด ไม่ต้องไปเชื่อมมาอยู่หรอก
อยู่แต่มันเบี้ยวแล้วทีนี้มันจะงัดไม่สุดมันคลายไม่สุดไง
มันไม่สมศักดิ์ศรีอ่ะระดับเสียต้อม
มันบางแล้วดูอ่ะ
มาเชื่อม
เนี่ย
มันบานเหมือนฝั่งนู้นก็บานซื้อมาสองอันเลยก็ได้พี่
นั่นแหละ
ซ้ายขวา ฝั่งนู้นก็ฮักวันนั้นผมออกเอา ผมขับลูกมา
เอาจอดกินข้าวแล้วโทรหนึ่งเขาว่าไม่รีบวันหนึ่งเอาแค่15เที่ยวพอ
อีวันละ7-8เที่ยวพอแล้วอยู่ได้แล้ว
เองหาที่ผูกเปลยายต้อม
ฮะ โอ้นี่เติมน้ำมันเตรียมปั่นแอร์นอนแล้วอ่ะ เติมน้ำมันวิ่งงานแล้วเติมน้ำมันปั่นแอร์นอน
นี่ ทีมงานมาตรฐาน
ทีมงานคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพ วิ่งงานไม่เอายอดเที่ยวเอายอดวิวพอ ทีมงานนี้
ที่คอมเมนต์จากบ้านมันนับ
เอา เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับว่าโทหนึ่งนี่จะมาเต็งหนึ่งหรือว่าจะมา นี่รองบวย ติดตามเลยครับนี่